สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร เก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย รวยเชื่อได้กับแม่เพี้ยนนะครับ ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเจ็ด นะครับ เพื่อนก็ให้มาแล้วนะครับ เพื่อที่มาได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากด ติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ของเมื่อทั้งมวลนี่ก็นนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อที่จะมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะวันนี้น้องนิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของแม่เพี้ยนนะคะ แม่เพี้ยนคนฝันแม่นถูกแทบทุกงวดนะคะ รู้สึกว่าจะสามงวดสี่งวดซ้อนนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็เขาเลขสามตัวท้ายนะคะแม่เพี้ยนก็โชคดีงวดนี้แม่เพี้ยนฝันหน่อยๆฝันเกี่ยวกับรถนะคะ แล้วก็นั่งอยู่ดีๆก็มีคนพิเศษเอาเลขมาให้สามตัวห้างเดียวจะเป็นตัวใดไปชมนำกันเลยค่ะ แม่นคักแม่นแน่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อแม่เพี้ยน มาตามกะลุงเฮงกับน้องอันเหมือนนั้นแม่เพี้ยนฝันมาปิงก็ขา สองโต เพิ่นกตีเป็นแปด แปดสองนะคะเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ สองใบแปดแปดสอง ฝันว่าไปสอนบวกเดียวได้ปลาคอใหญ่นนทิยามั่นใจเลยว่าเลขแปดแปดสองเป็นสามตัวท้ายไปหาซื้อฮอดปุ่นนะบ่ได้จักใบแม่แม่บ่ได้จักใบหนูคือเปิ้ปึกคักแต่เลขออกมาหนูฮอดบางอ้อเลย
บ่ได้
เป็นหยังหนูคือบ่เขาไปซื้อในโทรศัพท์เขาจ่ายตั้งบาทละสี่ร้อยห้าสิบ
เออ อื ม
แม่หายบ่เลขออกมาออกคักออกแน่แปดแปดสองสามตัวท้ายพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมักซ้ำ
น่ารวยกับบ่สะกิดเลยว่าเอ้ยเอ้ยมาซื้อนี่กับบ่มา
มาเรื่อง
รวยรวยแล้วก็บ่
บ่ได้จักคน
ซื้ออยู่
คิดพอคือกันได้
ซื้ออยู่สองแผ่น
คิดว่าแม่เพี้ยนซื้อไว้มันเป็นสองใบแมันบ่เมื่อนั้นแม่เอาให้เบิ่งว่าลอตเตอรี่ซื้อไว้สองใบแล้วฝันว่าไปสอนบวกเดียวได้ปลาคอใหญ่เอาไปให้เอื้อยว่าซั่นเนาะใน
ว่าจะซื้อในออนไลน์
แม่นอยู่
ฝันน่ะ อันมันนี่ได้อีหลีเนาะ
ได้ได้สองใบนั่นล่ะ
อืมฝันแม่นค่ะค่ะ
สองใบ
ว่าอัน มือเลขออกฝันอีกเรื่อย
เมื่อเมื่อเลขสิออกก็ฝันฝันเห็นผู้เฒ่า
น่ะบ่ได้มาตาม
ผู้เฒ่าว่าแม่ยายปิ้นในกลุ่มนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นคือจ้างเพิ่นนั่นขายต้นไม้เบี้ยต้นไม้จังซี่นะ
จ้า
ครับ
พอดีผัวเพิ่นพ่อใหญ่บัวที่เพิ่นตายแล้วแล้วเพิ่นยังเลยมาขายซอยเมีย
อืม
สักพักหนึ่งแม่ยายปัดเพิ่นย่างมากอดพ่ออั่น แม่ยายปิ้น
จ้า
เออ ก็เลยตีแปดเก้าอยู่ดอกว่าไอ้แต่ว่าเจ้าของว่าเสียเงินหลายแล้วใส่เงินหลายแล้วก็เลยบ่เอาบ่มาซ่าจังซี่นะก็ตีแปดเก้าอยู่มือมือเลขออกก็ตี
อื ม จ้า คำมัน คำมันซื้อ
ฝันมือนั่นละ
คำมันซื้อไปถือสองตัวล่างอีกเนาะ
ฝัน
แม่นครับ
อืมฟันแม่นให้
อันมือ มือเลขที่ออกนั่นล่ะก็ฝันนั่นได้แปดเก้าอยู่ดอกแต่ว่าก็บ่บ่ได้เว้าสู่ผู้ใดฟังนะเพราะ
เออ
จ้าจ้า
ว่าเจ้าของซื้อ
วัดตะฝันย่ำใดบ่ออกรางวัลใดก็ออกรางวัลหนึ่งเนาะ
นะ
บ่ออกบนก็ออกล่างค่ะ
แม่นครับ
แต่ก็
สุดยอด
มันฝันแม่นยังไงเพี้ยนน่ะ
อืม
แต่ถ้าเฮาฝันชัดมันก็มันก็ได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเฮาฝันจำบ่ได้ก็คือ
แม่ น
คือบ่ได้นะ
งวดงวดที่น้องดิยามาสัมภาษณ์งวดแรกที่พร้อมก็เรียกน้องไอติมให้เอาให้เอาลอตเตอรี่นะเพิ่นฝันมาโทรศัพท์เพิ่นล่นเด้อ
ครับ อ่า
เลขท้ายโทรศัพท์หาหนึ่งมันก็ออกหาหนึ่ง
แม่ออกดีป่ะครับ
ตอนนั้นมากก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นง่ายๆเด้อนี่เอางวดนี้ฝันไป
งวดนี้ก็บ่ทันได้ชัดปานใดก็เลยบ่ทันอยากเว้านะ
ค่ะ ถ้าชัดเจนจังสิเว้า
แม่ถ้าถ้าฝันชัดๆจังสิเว้า
บ่ค่ะ
จ้ะ
คือได้ยินข่าวว่าอัน คนรู้จักเพิ่นเอาเลขหยังมาให้
อัน ว่านเพิ่นมาย่างมานั่งหน้าบ้านก็นั่งกินข้าวอยู่กับเอื้อยเพิ่นนั่นละเพิ่นเลยก็ขอเงิน
จ้า
อันก็เลยเอิ้นหาเพิ่นเอ้าไอ้เมาจะมาหยัง ขอเงินจักยี่สิบบาทแน่พะนะก็เลยเอาให้เพิ่น
จ้า
เอาให้เพิ่นก็เลยว่า อันมันมีตัวใดละงวดนี้ไอ้เมา สามหกสองแล้วว่า
ป๊าด
แม่นอยู่บ่ล่ะ
บอก
แม่นแล้วบอกอีหยังกับเอื้อยว่าเด้ไอ้เมา
อ๋อแม่นแต่ว่าให้ซื้อแค่สิบบาทบ่บ่บ่ให้ซื้อเกินนี้
เพิ่นว่าติ
อืม
อ่าครับ
เพิ่นว่าตัวนี้ล่ะ
เออ
เออ
อืมสามหกสอง
มันมาขอเงินยี่สิบบาทก็เลยให้ก็เลยว่าเอาตัวใดล่ะงวดนี้ไอ้เมา
จ้า
สามหกสองแล้วว่า ซื้อสิบบาทก็พอเด้อแล้วบัดนี้ว่าแล้วว่า
อืม เอาจากสิบบาทบ่แม่นบอกเลขเด้เนาะมันนี่สิบบาท
ย่านอยู่ครับ
มันมันมีเป็นสองประเด็นเนาะน่ะเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเฮาเขียนลงให้ซื่อๆเด้อค่ะ
อันนี้น้ำเมาเล่ากาดใหญ่หลายคนนะครับแต่ว่ามันอยู่กับดวงไผเนาะ
แม่นคนพิเศษนี่เพิ่นเห็นผู้ใดบางครั้งบ่ถามเลขเพิ่นก็ให้แต่ว่าเลขบางครั้งมันก็ออกนำผู้หนึ่งนำผู้หนึ่งบ่ออกก็ได้
แต่แต่ว่า เราผ่านไปผ่านมานี่เราบ่เคยแวะบ้านจักเทื่อเด้ พ่อใหญ่เมานี่
เหตุการณ์บังเอิญ
บ่บ่เคยถามกันจักเทื่อเราเราก็บ่เคยว่าสิไปนั่งอยู่หน้าบ้านจักเทื่อนะ
อื ม
แต่เมื่อวานนี่เราก็ เราก็เป็นนั่งอยู่หน้าบ้านก็เลยเอิ้นใส่เล่านะว่าเป็นหยังมาหยัง ขอเงินจักยี่สิบบาทเนี่ยเราก็เลยวาจั่งซี้
แต่ว่าแม่แม่แม่เพี้ยนนี่บ่เคยขอเลขเพิ่นแม่นบ่
บ่บ่บ่เคยบ่บ่เคยคุยกันจักเทื่อจังซี่นะบ่เคย
บ่เคยถามเลขจักเที่ย บ่สนิทบ่สนิทซ้ำ
บอกว่าถามเล่าจักเทื่อบ่เคยถามเล่าจักเทื่อ
เพิ่นคือกล้าไปขอเงินแม่เนาะบ่แม่นแม่สิมีดวงจังบัดนี้เนาะ
จังว่าลองเสี่ยงเบิ่งตัวที่เพิ่นบอกก็ลองเสี่ยงเบิ่งไว้จักเล็กจักน้อย
เพิ่นให้หางเดียวเลยคือสามหกสอง
แม่นเพิ่นว่าจั่งซี้ละถามเพิ่น ได้ตัวดีตัวใดหลายอืมไอ้เมา สามหกสองแล้วเราก็เลยวาจั่งซี้
เพิ่นบอกแต่มื้อใด
หมู่บ้านนี่เนาะเอ้ยเนาะหมู่บ้านนี่ล่ะ
บัดนี้บัดนี้แม่เพี้ยนได้เอาไปจดไว้บ่
บ่
บ่จด
บ่จด
อืมคันมันจดไปเสี่ยงหนูก็สิถามมันนะว่าฝันดีบ่
ครับ
ฝันบ่เป็นเลขที่ว่าฝันดีหรือว่ามันจะเข้าจังซี้นะ
แต่ว่ากับ บ่ทันเห็นบอกดอกว่าฝันแต่ว่ามันก็ มันก็ฝันอยู่ดอกแต่ว่ามันก็บ่ทันได้ชัดเจนนะ คือมันเป็นจังไดล่ะ คือจังอันนั้น ขับรถพญายงนี่แม่รวย
ครับ
รถอันที่ว่า
อืม
เออเออ
อันหกหนึ่งหนึ่งหกเห็นไหมที่ที่เลขเล่า
อืม
ครับ
อันว่าหกหนึ่ง
หนึ่งหก
หนึ่งหกนะ แต่ว่าเป็นเด็กหน่อยเป็นผู้ขับเด็กหน่อยตัวน้อยๆน่ะเป็นผู้ขับ
อืม
ขับไปบ้านหน่อย
อืม
ว่าไปอั่น ส่งผู้ชายผู้หนึ่ง
โอ้วันนี้เห็นมาเนี่ย
แมนเมื่อคืนนี่แหละว่าไปส่งผู้ชายผู้หนึ่งแต่ว่าผู้ชายผู้นั้น
อืม
อันเพิ่นว่าเพิ่นตายแล้วพะนะ ก็เลยไปส่งเพิ่น ไปส่งฮอดแล้ว บัดเห็นโล่งอยู่ดอก แต่ว่า บัดมีคนมวนอยู่หันนะก็เลยบอกกับเพิ่นว่า เบิ่งอันเจ้าตายเขามวน
อืม
เห็นพยงปะ
<laughs> ฮะ
เห็นพยงปะ
บ่เห็นพญายงแต่ว่ารู้สึกว่าขับรถพญายง
อืม
แม่แม่เป็นคนขับหรือเด็กน้อยครับ
ก็เลย เด็กหน่อยครับ
เด็กน้อยขับ
เด็กหน่อยตัวน้อยๆครับ
รถพญายงนี่เป็นรถหยังรถกระบะรถ
รถหกล้อ
รถหกล้อ
ทะเบียนเนี่ยหนึ่งหกหกหนึ่งนี่แหละ
ก็เล่น
มันเป็นเลขสี่ตัวเป็นเลขตัวเดียวกันกลับกัน
ครับ ครับ ครับ
อันก็เลยขับขับกลับขึ้นมานั่นล่ะไปส่งผู้ชายที่เพิ่นว่าเพิ่นตายแล้วนะ แมนแมน แต่ว่าเป็นเป็นรถว่าอันรถเล่านั่นล่ะว่าขับรถหกล้อเล่านั่นล่ะ
เลขใดก็เลขใดก็อัน
แบบเด็กหน่อย
เห็นไหมหนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่ง
หนึ่งหก
ทะเบียนรถ
หกหนึ่งยังสี่บ่
ครับ
เลขรถพญายง
แมน
อืม
นั่นล่ะคิดว่าฝันว่าเห็นรถคันนี้ล่ะเมื่อคืนนี้
อืม
เด็กหน่อยเป็นผู้ขับ
อืมเด็กน้อยเป็นคนขับ
แต่ว่าใกล้เคียงกับเลขอันพ่อใหญ่เหมาอยู่นั่น
ของพ่อเมาหกสองเนาะพญายงหกหนึ่ง อ่าสรุปว่าแม่เพี้ยน ฝันหน่อยๆแต่ว่าเลขคนพิเศษมาบอกแม่เพี้ยนบอกถึงอยู่หน้าบ้านนะคะคือเพิ่นมาขอเงินยี่สิบบาท เราถามเลขเพิ่นเพิ่นบอกสามหกสองหางเดียว ขอสิบเด้อเนาะว่ามันขอยี่สิบเนาะ
เออขอสิบบาท
ขอสิบ
ขอยี่สิบบาท
เอ้า
ขอสิบบาท
ขอยี่สิบบาทแต่ว่าเพิ่นบอกให้ซื้อเลขสิบบาท
อ๋อขอยี่สิบบาท เยสไล
อื มอืมอืม
ขอแบ่งยี่สิบเอาเอาไปซื้ออย่างยี่สิบแล้วกันนั่น
ขอยี่สิบบาท
เออขอยี่สิบบาทแต่ว่าเพิ่นว่าซื้อเลขอัน ซื้อสิบบาทจะซื้อหลายซื้อสิบบาทแล้วว่า
เพิ่นขอเงินยี่สิบบาท แต่ว่าเพิ่นบอกว่าขอเลขน้ำเพิ่นเพิ่นให้สามหกสองเพิ่นบอกว่าอย่าให้ซื้อเกินสิบบาทก็เลยเขียนให้ทั้งสิบทั้งยี่สิบแต่ว่าเลขแม่เพี้ยนน่ะแม่เพี้ยนฝันหน่อยๆฝันบ่ทันมั่นใจเด้อค่ะเป็นแนวทางเพิ่นฝันเห็นรถพอยงเด็กน้อยขับรถรถพอยงเป็นทะเบียนหนึ่งหกหกหนึ่ง ซ้ำเลขหางเดียวเด้อเนาะ
ครับแม่นครับ
ค่ะเลขสามตัวมันก็จะเป็นหนึ่งหกหก หกหกหนึ่งเลขสองตัวหนึ่งหกหกหนึ่งกับหกหกเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวโค้งสุดท้ายจังสิมาตามใหม่เด้อค่ะเพื่อแม่เพี้ยนฝันสามตัวแดงจึงครึ่งนะคะ
อืมมันชัดเจนนะ
ครับกับวางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่เพี้ยนนะครับ สำหรับผมในไทยคลิปนี้ก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่เพี้ยนถืกสี่งวดซ้อนงวดนี้ฝันอีกแล้วงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นก็มีคนพิเศษไม่เพิ่น สามหกสองนะครับขอเงินยี่สิบบาท แต่ว่าให้ซื้อเลขสิบบาทนะครับ แล้วก็ฝันว่าได้ขี่รถเด็กน้อยครับ หมายถึงเลขรถก็เป็นหนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไม่ถ่ายคลิปนี้สิขอยุติเพียงเท่านี้เพื่อคนนี้คลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ